ภวังคจิต จิตที่คงอยู่แม้ในความเงียบ เวลาที่เธอไม่คิดอะไรเลย ไม่รับรู้ ไม่ตั้งใจ แค่อยู่เฉยๆ เธอรู้ไหม จิตยังไม่ดับ สิ่งนั้นเรียกว่าภวังคจิต แปลว่า จิตแห่งภพหรือกระแสจิตพื้นฐาน เป็นจิตที่ไหลต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา แม้ตอนเราหลับไม่รู้ตัว ไม่คิด ไม่รู้สึก ก็ยังมีภวังคจิตดำรงอยู่ เป็นเหมือนกระแสชีวิตที่ไม่ขาดสาย ในทางพระอภิธรรม จิตทุกดวง เกิด ดับ อย่างรวดเร็ว แต่ระหว่างช่วงที่ไม่มีอารมณ์ใดมากระทบ ไม่มีการเห็น ได้ยิน คิด นึก จิตจะตกกลับเข้าสู่ภวังค์คือภาวะพื้นฐานของการมีอยู่ โดยไม่รู้ตัว และตรงนี้เองคือจุดที่อัตตาหายไป เพราะเมื่อจิตกลับสู่ภวังค์ไม่มีเราที่คิด ไม่มีเขาที่ถูกรู้ มีเพียงการดำรงอยู่ของกระแสจิตบริสุทธิ์ ที่เกิดดับอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่อะไร เมื่อเห็นภวังคจิตชัด เราจะเข้าใจว่า แม้ในความเงียบที่สุด ตัวเราก็ไม่เคยมีอยู่จริง มีเพียงการเกิดดับของจิตที่เป็นธรรมดาเท่านั้น รู้ตรงนี้ได้ เธอจะเริ่มเห็นว่า ความมีอยู่ทั้งหมด เป็นเพียงคลื่นจิตที่ไหวอยู่ชั่วคราว ไม่มีตัวตน ไม่มีเจ้าของ มีแต่ธรรมชาติของการรู้ที่ว่างและเบา